สวัสดีค่ะลิเดีย ช่อง ไอ้อ้วนของแม่นะคะ วันนี้จะมาเล่าประวัติย่อๆนะคะของ ไอ้อ้วนนะคะ ไอ้อ้วนแต่ก่อนก็เป็นอ้วนครับ ไอ้อ้วนก็เป็น หมาจรนะคะ ที่อยู่แถวป่านะคะ รกร้างนะคะ และเป็นป่าที่แบบเขาจัดสรรแบบ จะทำ เหมือนมีเจ้าของนะคะ ที่แต่มันเป็นป่าละเมาะไปเลยอะค่ะ ก็จะมีหมาจรที่คนเนี่ยคน หลายๆรูปแบบความคิดเนาะจิตใจเราก็ไม่รู้ก็เอามาปล่อยทิ้ง เยอะมาก เยอะมากจริงๆตรงจุดนั้นน่ะ อยากช่วยเหลือจังเลยอะค่ะ ก็ นี่แหละค่ะก็ไป หาคนในพื้นที่นะคะ ก็คือคนขายส้มตำนะคะ คุณป้าขายส้มตำก็บอกว่า ลิเดียมาอยู่ที่แถวนี้ก็อยากรับหมาจรนะคะ สักตัวไปเลี้ยงแล้วไปอยู่ดูแล นะคะ ก็อยากได้ตัวผู้นะคะ คุณป้าเขาก็พามาเลยค่ะในป่าเพราะว่าแถวนั้นคุณป้าเขากับคุณป้าแล้วก็คุณพ่อของเขานะคะ ที่ก็ทำเผาถ่านค่ะแถวนั้น ไม่ไกลจากม.รังสิตนะคะ แต่ม.รังสิตนี่ก็เข้าได้หลายทางนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบคือม.รังสิตนี่คือมีจุดเชื่อมเยอะมากนะคะ เขา ตัวนี้แหละค่ะ ที่ก็วิ่งมาหาเลยนะคะ บอกว่าแม่บอกขออยู่ด้วยนะคะ เราก็รับเขามาเลี้ยงตั้งแต่1เดือน ถ้าไม่รับมา คือมันมีถนนใหญ่แล้วแถวนั้นมันมีโรงงานปูนด้วย คือเด็กๆอ่ะเกิดกี่รุ่นกี่รุ่นก็ถูกรถทับตาย ไม่ทับตายก็เป็นหมาจรหรือคน มีคนหลายรูปแบบที่เอา หมาไปทำกินด้วยก็มีนะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ ลิเดียก็สงสารนะคะ เอาเข้ามาตั้งแต่1เดือน จนอยู่มาวันหนึ่งอะ เด็กๆจนอยู่มาวันหนึ่งอะก็บอกกับเขาว่า โอ๊ยแม่ขอโทษนะ จริงๆค่ะ พูดกับเขาอะบอกเลยว่าขอโทษที่จริงๆ เพราะว่าตอน1เดือนนี้เราไม่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงด้วยนะคะ แต่ใจอะอยากช่วย คือมีเปอร์เซ็นต์ความตายมากมากเลย เพราะว่าแม้กับเขาทานอาหารน่ะ เขายังหัวทิ่มลงไปในน้ำแบบนมแพะอะ เดินก็ขานี่ชี้ขึ้นไป คือแบบว่ายังทรงตัวไม่อยู่ในทุกๆด้านเลยนะคะสำหรับบราวนี่ คือน่าสงสารมากจนแบบว่า ต้อง แม่รักหนูนะลูก คือเวลาพูดถึงเรื่องเก่าๆในชีวิต มันรู้สึกแบบ มันรู้สึก ผ่านมาได้ยังไงอ่ะขอบคุณ ขอบคุณจริงๆขอบคุณนะลูกนะคะ เราก็ทุ่มเท ใส่ใจให้ความรักกับเขามากๆเขาก็คงคิดถึงแม่เขาเนาะแต่ชีวิตของหมาจรมันน่าสงสารจังเลยอะ ลิเดียน่ะก็อยากเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่กำลัง ของเราอะ ทุกวันนี้ก็ทำอยู่แล้วนะคะ เพื่อที่จะได้ช่วยหมาจรก็คือการทำหมัน นะคะการทำหมันก็คือ สิ้นสุดวงจรของสุนัขนะคะคือเขาจะไม่ต้อง เขาป้องกันตัวเองไม่ได้เขาต้องมีลูกแล้วมีลูกเร็วมากเลยนะ หมาที่ลิเดียช่วยเหลือมาทั้งหมด5ตัวเนี่ยคือลิเดียให้เขาทำหมันทั้งหมดนะคะเพราะว่าลิเดียอ่ะใครกระโดดได้กระโดดลูกเพราะว่าลิเดียอยากให้เขาอ่ะอยากดูแลเขาอย่างดีที่สุดจนถึงวินาทีสุดท้ายในชีวิตของเขา นะคะ บิวตี้ เดี๋ยวจะเล่าวันใหม่ของเรื่องบิวตี้นะคะเรื่องพี่บาว วันนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นหน้าพี่บาวพี่บาวอันนี้ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ขึ้นมาหาแม่ก่อนขึ้นมาหาแม่ก่อนนะคะ พี่บาวนี่เป็นสุนัขที่เลี้ยงง่ายมากนะคะแต่ว่าเขาค่อนข้างดุ เพราะว่าดูหูของเขานะคะที่ตกเนี่ยค่ะ เขาก็จะออกเป็นหมาที่พันธุ์ดุเพราะว่าจากการที่วิเคราะห์หรือคุยกับคุณหมอหรือคุณครูที่ฝึกแล้วอ่ะก็บอกว่าเขาน่าจะมีสายพันธุ์ผสมของพิทบูลนะคะ นี่คุยกันหน่อยคุยกันหน่อยพี่บ่าวคะพี่บ่าวของแม่ <coughs> รักเขานะคะรัก เดี๋ยวสิคะฟังแม่ก่อนฟังแม่ก่อนห่วงกินอย่างเดียวห่วงกินอย่างเดียวนะคะก็เนี่ย ชีวิตเขาก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็มาจากหมาจรคือหมาจรทั้งหมดนะคะที่ลิเดียช่วยมา เรียกเดียเฉยๆก็ได้นะเดียแม่อ้วน <laughs> แม่อ้วนก็ได้ค่ะแม่ไอ้อ้วนนะคะส่วนบิวตี้อ่ะตอนนี้ก็ได้ฉายาใหม่เป็นสุดสวยของแม่นะคะสุดสวยของแม่นะคะเพราะว่าจะได้แต่ก่อนบาวนี่ก็บิวบาวนี่ใช่ไหม อันนี้ก็บิวตี้ใช่ไหมคะตอนนี้ เขาก็ เป็นไอ้อ้วนไปแล้ว น้องก็เป็นสุดสวยของแม่ พี่บาวขึ้นมาตรงนี้ก่อนสิคะมาทักทายก่อนลิเดีย ในคลิปนี้นะคะก็อยากจะฝากขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะคะเพราะว่าทุกไลค์ทุกแชร์ ของทุกท่านที่มีใจเมตตานะคะก็จะช่วยหมาจรในวันข้างหน้าได้นะคะเป็นกำลังใจ แล้วก็ ช่วยหมาจรค่ะเราทำได้นะคะลิเดียไม่เปิดรับบริจาคแน่นอนในชีวิตนะคะชีวิตลิเดียพออยู่พอกินพอเพียงค่ะแต่สิ่งไหนถ้าเราทำแล้วแลกนะคะ มีรายได้ที่ได้มาเราแบ่งปันค่ะ นะคะเราแบ่งปันให้กับ เพื่อนๆของ หมาจรแมวจรนะคะลูกดูสิคะลูกพี่บ่าวพี่บ่าวพี่บ่าวปกติพี่บ่าวจะนี่แม่ไม่ใช่เหรอลูก ไหนคุยดูคุยกับกล้องสิลูกไม่ใช่มาดมมันอย่างนั้นอย่ามาดมอย่างนั้นดูกล้องดูกล้องดูกล้องนะพี่บ่าวอ่ะพี่บ่าวก็ต้องช่วยเพื่อนๆด้วยสิลูกนะคะ ก็ ตอนนี้ลิเดียนะคะ อยากจะบอกทุกท่านว่า ลิเดียไม่ได้เรียนจบคอมพิวเตอร์มาไม่ได้เก่งในเรื่องออนไลน์อันใดเลยแต่ลิเดียทำ โดยที่ไม่มีความพร้อมเลยสักนิดแต่ใจของลิเดีย พร้อมที่จะลุยค่ะ ตอนนี้ก็ดูลิเดียแบบ real ๆนะคะดูพวกเรานะคะแบบ real ๆไปก่อนนะคะสดๆไปก่อนนะคะวันข้างหน้าเราก็จะพัฒนามากขึ้นนะคะตอนช่วงนี้ลิเดียก็มีหลายอย่างต้องทำนะคะแต่ก็ทำควบคู่ไปด้วยเพราะในชีวิตของลิเดีย ลิเดียอยากจะบอกกับทุกคนว่า คุณจะรอให้พร้อมมา เมื่อไหร่ถึงจะเรียกว่าพร้อม และ perfect ไม่มีคำว่า perfect ค่ะ ทำไปก็เหมือนกับตอนนี้เหมือนดูไลฟ์สดชีวิตของลิเดีย กับพวกเรานะคะแบบ real ๆนะคะ ครั้งต่อไปจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าใช่ไหมมีเอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นเข้ามานู่นนี่แบบ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะคะเพราะที่นี่เราอยู่กันหลายๆคนในหมู่บ้านนะคะ นะพี่บ่าวคุยกับแฟนคลับหน่อยลูกนะ รักหมาจรรักผมด้วยนะครับรักทุกคนด้วยนะครับผมถึงจะไม่หล่อผมไม่ได้เป็นหมาพันธุ์ขนฟูฟ่อง แต่ผมอ่ะ สงสารผมด้วยนะครับรักผมด้วยนะครับใช่ไหมครับใช่ไหมอาจารย์อีแม่ครับแม่คุยกับใครอ่ะ แม่คุยกับทุกคนที่ติดตามแม่ขอบคุณทุกคนลูกเข้าใจไหมครับหนูขอบคุณหรือยัง หนูขอบคุณหรือยังอ้วน อ้วนวันนี้ไม่ได้ไปเดินนะคะอ้วนกับแม่ไม่ได้ไปเดินเพราะว่าคุณแม่น่ะน็อกนะคะก็เลยตื่นสายนะคะวันนี้ก็มีธุระอีกนะคะมีธุระคือเราก็กำลังทำหลายอย่างไม่ได้เกี่ยวกับวันนี้นะอ้วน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 เดี๋ยวแม่ให้ขนมอ้วนค่ะอ้วนจ๋าอ้วนจ๋าอ้วนรักแม่ไหมอ้วนรักแม่ไหมอ้วนรักแม่ไหมอ้วนอ้วนอ้วนจริงๆอ๋ออ้วนจริงๆอ้วนอ้วนจริงๆอ่ะโอ้ยอ้วนจริงๆอ๋อ นะคะรักพี่บ่าวนะ รักพี่บ่าวพี่บ่าวเนี่ย ใครอาบน้ำให้ไม่ได้นะคะเพราะว่าเขาดุมากเขางับแน่นอนค่ะเขาดุจริงๆนะคะ แม้แต่เขาไปเรียนไปฝึกมาก็เถอะนะคะแต่เขาอ่ะจะไม่นี่กับเดียกับป๊าป๊าเขานะคะมี2คนและ เวลาลิเดียไปต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศนะคะก็จะมีพี่เลี้ยงก็คือน้องเอ๋นะคะน้องเอ๋ที่มาคอย รับจ็อบนะคะ ก็คือมาช่วยทำบ้านทำนู่นทำนี่นะคะ น้องเอ๋จะรักเขามากๆเลย แล้วเขาก็รักน้องเอ๋มากนะคะ เขาจะอยู่กับน้องเอ๋นะคะ เวลาพี่เอ๋ก็จะคอยพาหนูเข้าบ้านตอนกลางคืนนะคะ ก็คือกรงของเขาอะค่ะ กรงที่เขาอยู่นี่แหละ ชั่วคราวนี้ แต่กันมุ้งลวดทุกอย่าง กันยุงทุกอย่างนะคะ แล้วก็มีน้องเคนอีกคนหนึ่งนะคะ มี2คนเท่านั้นในชีวิตของบราวนี่นะคะ ที่ยอมให้เข้าใกล้ได้ บิวตี้คะ ผมอยากกินขนม นี่เป็นเนื้อปลานะคะ เนื้อปลาไม่มีส่วนผสมเลย นี่ของบิวตี้นะ จริงๆอะของบิวตี้นะคะ ที่ซื้อมาให้ แต่พี่บ่าวชอบมาก กินทุกอย่าง กินทุกอย่างจริง พี่บ่าว ไหน ทำให้ดูหน่อย เอาอยากได้นี่ เจ้า เขาทำ ข้าอยากจะกินนะ เขาชอบเรื่องกินมาก ทำได้ทุกอย่าง กระโดด เหาะเหิน เอ้ย เดินอากาศไม่ได้นะ <laughs> ใช่ไหม เหาะเหินได้หมดเลย ชอบมากนะคะ in love กับการกินมาก แต่ว่าปลาก็ดีสำหรับเขานะคะ ปลาก็มีประโยชน์สำหรับเขาอะ จุ๊บไป นี่ เห็นความสามารถผมไหมครับ ข้ามีของกินนะ บิวตี้จ๋า บิวตี้ลูก อ่ะ บิวตี้ บิวตี้กระโดด กระโดดโชว์หน่อย กระโดดโชว์พี่บ่าวก็ยังทำ ตึ๊ก อ่ะ หนูก็เก่ง อย่างเงี้ย บิวตี้ก็จะเป็นสุนัขที่เรียบร้อยนะคะ เวลาจะไปข้างนอกนะคะ นอกสถานที่ ก็คงจะต้องเห็นแต่สุดสวยนะคะ สุดสวยก็คือบิวตี้ จะเป็น คนที่จะพาไปเที่ยวนะคะ ไปนอกพื้นที่ บราวนี่ไม่ได้ค่ะ บราวนี่แบบ ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมาก แล้วคนก็กลัวเขามากด้วย ก็ต้องใส่ที่ครอบปากเลยอะค่ะ แล้วเขาจะตื่นเต้นแบบอันนี้เลย ก็เราไม่อยากให้เขาแบบไม่สบายใจ อยู่บ้านดีกว่า นะคะ หรือไปเดินแลบ รอบหมู่บ้านเนี่ย เขามีความสุขแล้ว ไม่อยากทำอะไรที่เขาไม่มีความสุขนะคะ ส่วนบิวตี้เขาโอเคนะคะ แค่เขารู้สึกแบบตื่นเต้นกับสิ่งที่เห็น แต่เวลานั่งรถนี่ เขาน่ารักมาก เขาเรียบร้อยแบบสุดๆไปเลยนะคะ เขาเรียบร้อยแบบสุดๆไปเลยนะคะ คือไปข้างนอกได้ สบายๆเลย แม่จะพาหนูไปชิลไหนได้หมดเลย พี่บ่าว อ่ะ โชว์ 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 แม่แกล้งหนูอ่ะ แม่แกล้งหนูอ่ะ แม่แกล้งผมอ่ะ อ่ะ อ้วนก็ต้องรู้จักกระโดดสิคะ ออกกำลังกาย อ่ะจ๊ะกะ ทางนี้ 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 เปลี่ยนทาง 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 อันเดอ อันนี้ผมก็อายุ8ปีแล้วครับบอกสิลูก แม่ได้แกล้งจริงให้ บาวนี้อายุ8ปีแล้วนะคะแล้ววัน อีกคลิปหนึ่งลิเดียจะทำเกี่ยวกับเรื่องบิวตี้นะคะ บาวนี่ไม่แพ้อะไรเลยสุขภาพดีมากนะคะฉีดวัคซีนทำหมันเรียบร้อยแล้วนะคะตั้งแต่อายุ1ปีนะคะ ฉีดวัคซีนครบตามกำหนดมีใบของเขาเรียบร้อยนะคะที่คลินิกที่มาตรฐานนะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะที่เมตตาหมาจร แล้วก็ ดูคลิปของพวกเรานะคะ ลิเดียก็ ถ้าทำสิ่งใดได้ ก็อยากทำตรงนั้นให้เต็มที่นะคะคิดซะว่าดูสดๆนะคะไม่มีการตัดต่ออะไรเรียวมากๆเลยนะคะขอความเมตตากับทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อจะเป็นอีกหนึ่งความช่วยเหลือให้กับ หมาจรแมวจรและก็คนลำบาก ที่เราพอจะช่วยได้นะคะ บิวตี้ลูกจ๋าบิวตี้คะ บิวตี้นี่เวลาทานไปนานๆนะเขาเป็นหมาที่ขี้เบื่อมากนะคะเนี่ยแต่บางไม่เบื่อค่ะกินหมดถุงนี้ยังได้เลยอ่ะไม่เบื่อเป็นไรซื้อมาไว้เป็นกระตักเลยเพราะว่าบิวเขาชอบนะคะบิวเขากินได้อย่างเดียวแต่เขาจะขี้เบื่อแต่พี่บาวจะเอาหมดเลยนะคะพี่บาวไหนสุภาพกับแม่หน่อยสิสุภาพทำไงใครจะสุภาพก่อนอย่าแย่งกันนะคะ ลูกไม่ได้อดนะคะลูกมีกิน ไหนสุภาพให้แม่ดูก่อนพี่บาวน้ำลายไหลโป๊ะเลยแปลว่าอร่อยมากนะคะสุภาพ ยึดค่อยยึดมายายโดดเสไหนสุภาพสิคะ สุภาพ ไหนทำไงสุภาพ สุภาพเนี่ยนั่งนี้ก่อนนั่งนี้ก่อน นั่งนี้ก่อนพี่บาวนั่งนี้นั่งนี้นั่งนี้พี่บาวนั่งนี้นั่งนี้แม่ให้แม่ให้ บาวไม่นั่งไม่ให้นะคะเราก็จะมีข้อแม้นิดหนึ่งนะคะมีมุกเล่นๆกันพี่บาวพี่บาวขึ้นมาพี่บาวขึ้นมาขึ้นมา เอาบิวตี้ดีกว่าบิวตี้ค่ะบิวตี้ขึ้นมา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 ค่ะบิวตี้บิวตี้ขึ้นมาบิวตี้นี่เป็น พี่บาวแล้วพี่บาวขึ้นมาขึ้นมาโอ้โหขึ้นนี้เลยนะคะพี่บาวขึ้นนี้เลย ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เชิญ เชิญขึ้นมานี้เร็วใครขึ้นมานี้ได้เลยได้ขนมเลย ได้ขนมเลยเอาขึ้นมาให้แม่ดูหน่อย นะคะเดี๋ยวเอาบาวนี่ขึ้นค่ะ บิวตี้นะขึ้นบิวตี้ขึ้นมาขึ้นมาไม่ค่ะแม่หนูไม่เอาแม่ครับอย่าบังคับผม บาวบาวมามามา ก็จะสนุกนะคะนี่คือชีวิตของเราจริงๆ นี่คือชีวิตของเราจริงๆเราก็จะเล่นกันอยู่อย่างนี้นะคะ ดูคลิปก็เหมือนดูชีวิตของเราจริงๆแต่ไม่ให้นะคะเพราะว่าพี่บ่าวเก่งนะพี่บ่าวคะพี่บ่าว พี่บ่าวเก่งค่ะพี่บ่าวเขาแสนรู้นะคะรักเจ้าของไปแล้วบิวขึ้นมาบิวขึ้นมา บิวขึ้นมาค่ะ บิวขึ้นมาค่ะ ลิเดียพูดโดยที่ยังไม่มีไมค์นะคะอาจจะได้ยินเสียงบ้างไม่ได้ยินเสียงบ้างนะคะอาจจะเสียงดังในบาง ช่วงบางจุดนะคะก็ ขอบคุณที่ติดตามนะคะเพราะว่า ก็รอน้องชายอะค่ะว่าอาทิตย์หน้าเราก็จะไปดูอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นการติด ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับไม้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องเขาก็จะเป็นคนที่คอยให้คำแนะนำนะพี่บ่าวขึ้นก่อน บ่าวขึ้นก่อน พี่บ่าวขึ้นก่อน ไม่ ขึ้นมาแล้ว ไม่ ไม่บอกสิไม่เกิดแม่ไม่เกิดแม่ไม่ ไม่ ผมจะกินขนมจากมือของแม่ บอกสิ ผมชื่อบาวนี่ครับผมคือไอ้อ้วนของคุณแม่บอกเงี้ย รักอ้วนบ้างนะครับ ผมเป็นหมาจร ผมเป็นหมาจรก็มีหัวใจนะครับอย่างเงี้ย ขอบคุณนะคะวันนี้เรานะคะ เราไหนเราเป็นเราได้ยังไงอะมีแม่อยู่คนเดียวอะลูก พี่บ่าวของแม่ พี่บ่าวของแม่ หามีหาด้วยมันนี่คนเก่ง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 โอ้ไม่อยากเข้ากล้องอะค่ะไม่อยากเข้ากล้อง มา ทำไมเหรอคะลูก อ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนเร็วเร็วบ๊ายบายบ๊ายบายคนเก่งบ๊ายบายคนเก่งไม่เอาคนเก่งจะกินอย่างเดียว โอ้คนเก่งจะกินอย่างเดียวอ่ะมาเร็วมาเร็วมาเร็วอ่ะกินก็กินบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายผู้ชมก่อน อ่ะ อ่ะบิวค่ะ อ่ะ ไม่บ๊ายบายหน่อยเหรอลูกไม่ขอบคุณหน่อยเหรอครับไม่ขอบคุณทุกท่านหน่อยเหรอครับมาค่ะ <laughs> ก็ขอบคุณแทนเด็กๆนะคะขอบคุณมากๆที่ กด ไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะกดติดตาม หาแม่หน่อยเร็วหาแม่เขารู้ด้วยนะว่าถ่ายวิดีโอกูไม่คุ้นชินเท่าไหร่ไม่คุ้นชินเท่าไหร่แต่ ต้องให้เวลาเขาทำได้เท่านี้ก็เก่งมากๆแล้วค่ะ นะคะ ลูกรู้ไหมว่าลูกอ่ะ จะได้แบ่งปันเพื่อนๆนะ ดูนะคะ ดูเขาดูเขา ดูเขานะคะนี่คือ อย่ามายุ่งกับฉัน อย่ามายุ่งกับฉัน น้องมุมนู้น บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะเจอกันคลิปหน้า บาย